ฮะ เออเออ
นะ
อนุชัยอยากได้เมาส์หรืออยากได้กีตาร์
เมาส์ก็ได้พี่อะไรก็ได้
ให้คุณเลือกไม่คุณต้องเลือก
เอาเมาส์เลย เมาส์เลย
คุณอ่านว่า
นะ
ชื่อคุณว่าชื่อแรก
ศัตรูศัตรูไม่เคยลื่นไหล
ชื่อบท
ตัวไหนนะพี่ตัวนี้นะ ครับ มีบทกวีนะครับ ก็เป็นบทกวีที่เคยอ่านมาแล้วนะฮะ เป็นบทกวีที่ใช้ได้ทุกสถานการณ์นะฮะ เราล้วนแต่เขียนบทกวีที่เรียกร้องความเป็นธรรมและเรียกร้องความจริงในประเทศนี้ แด่ศัตรูตัวเดิมนะฮะ ไม่ว่าคุณจะสวมเสื้อคลุมของนายทุน หรือคุณสวมเสื้อคลุมของ สีทองทองอะฮะ คุณก็ยังเป็นศัตรูตัวเดิมนะครับ ศัตรูไม่เคยลื่นไหลนะฮะ เหลือสิ่งใดให้สมจริงเสียยิ่งกว่า สายถนนตัดใหม่เหวี่ยงรถราพุ่งทะยานไกล คุณล่อลวงเสียงกู่ตะโกนแห่งเรา ให้สะท้อนวกวนไปมาระหว่างแท่งเสาซีเมนต์ ก้อนอิฐในหงอกข้าสั่นสะท้าน แม้แลเห็นแต่พูดถึงไม่ได้ ข้าคือหุ่นฟางดุ่มเดินผละจากรั้วประตูประตูบ้านอันอบอุ่นสีขาว มิอาจเหนี่ยวโน้มลงหักโค่น แต่ไม่เกินจะฝากริ้วรอยบนปล่องควันสูง เหนือชายขอบแห่งหนองบึงและพื้นที่รกร้าง ผุดพรายเสาเข็มนิคมอุตสาหกรรม ครั้งหนึ่ง ข้าเขวี้ยงก้อนหินเลยพ้นขอบป้ายของโครงการ กระทบโค้งผิวลวดลายงดงามของระฆังสีทอง คำพิพากษาฟาดเปรี้ยงลงจากฟากฟ้ากังวานศักดิ์สิทธิ์เรืองรองช่างชวนขนลุกขนพอง แม้กระทั่งเสียงจากกลโรงงานที่ข้าเคยชิงชัง ก็ยังเปี่ยมชีวิตชีวาขึ้นมาทันใด ช้าเกินไป ขณะข้ามัวเก็บกวาดใบไม้ร่วงโปรย ออกจากหน้ากวีนิพนธ์ ทว่า เพียงชั่วเหยี่ยวกระหยับปีกกลางเปลวแดด ช้าเกินไป ข้ามัวสารวนหยิบเก็บแยกคัดดวงดาวออกจากหน้าบทกวี แต่เพียงชั่วเดียวกระหยับปีกกลางเปลวแดด อิสรภาพก็ถูกห้อยแขวน ท่านกล่าวว่าความเที่ยงธรรมของท่านคือสิ่งจริง แต่เขาถูกจองจำเพราะเลือดของเขาเป็นสีแดง แล้วคุกของท่านล่ะสีอะไร แสงค่ำสาดทะลุเมฆ ดังเลือดหยาดซึมผ้าพันแผล กราดยิงจากยอดแหลมปราสาทเวิ้งจักรวาล เจิดจ้ากว่าพระอาทิตย์เที่ยงคืน มิอาจจับต้อง แต่แผดเผาทุกอย่างได้ ตามรอยหญ้าแห้งเกรียม ผมมุ่งหน้าเข้าสู่เมือง ไม่ว่าหัวใจจะลุกโชติช่วง หรือร่างจะมอดไหม้เป็นจุนขอบคุณครับ
กวีท่านต่อไปเลยนะคะ คุณชัยนรินทร์นะ